ก็อยู่กับ cx8 สีแดงป้ายแดงนะครับ มาจาก สระบุรีนะครับ มาติดตั้งตัวแอป Remote Engine Start ครับนี่ แอปตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ก็มีอุณหภูมิภายในรถนะครับ มีบอกตัวแบตเตอรี่เป็นโวลต์นะครับ บอกแรงดันนะครับ แล้วก็สามารถเช็ค location ได้นะครับ อันนี้ก็สามารถเช็ค location ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน แต่ตอนนี้พอดีว่า เราอยู่ในตึกเนี่ยครับ มันก็เลย GPS มันก็เลยยังจับไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ต้องรอออกไปก่อน อ่ะคราวนี้เดี๋ยวพี่ลองสตาร์ทเลยครับ กดค้างครับ ตัวนี้มันจะมี timer นะครับ ให้เราเลือกว่า 8 นาทีแล้วดับ 15 นาทีแล้วดับ หรือ 30 นาทีแล้วดับนะครับ กรณีที่เราสตาร์ทแล้วเราไม่ได้มาที่รถ กดได้เลยครับพี่ ก็จะมีเสียงสตาร์ทเบาๆนะครับนี่ รถก็ทำงานแล้ว รวดเร็วทันใจมาก ไงล่ะ ตอนนี้ก็จะมีระบบความปลอดภัยนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่มีกุญแจนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะปลดล็อกนะครับแล้วฝากกุญแจไว้ที่พี่เขานะครับ เราไม่มีกุญแจนะครับ พอเราเข้ารถไปได้ครับ เหยียบเบรกปุ๊บรถจะดับทันทีครับ นะครับ ดับเลย นะครับ ก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็น security นะครับ ก็คือปกติแล้วจะต้องเป็นเจ้าของตัวจริงนะครับ ผมขอกุญแจครับ ถึงจะสตาร์ทได้นะครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทได้ทางกุญแจด้วยนะครับ กุญแจก็กดล็อก3ทีนะครับ คราวนี้เวลาถ้าเป็นเจ้าของตัวจริงทำไงก็ นี่เลยครับ มาถึงรถปุ๊บกดปลดล็อกครับหรือจะกดจากตรงนี้ก็ได้นะครับได้หมดได้เหมือนกัน เข้าไปถึงปุ๊บต้องกด confirm หนึ่งทีก่อนครับ ที่ปุ่ม start พอสัญลักษณ์รูปกุญแจดับเราก็สามารถขับรถไปได้เลยนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ ที่สำคัญคือเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้อีกอันหนึ่ง มันเป็น เขาเรียกว่า pain point ของ Mazda เลย พอเวลาเราขับรถออกไปแล้วใช่ไหมปุ๊บผมขับออกไปแล้ว ปุ๊บผมถอยกลับออกมานะแล้วผมจอด อุ้ยปกติมันจะล็อกรถไม่ได้นะครับ ปกติมันจะล็อกรถไม่ได้ ก็คือพอเราสตาร์ทรถอยู่เงี้ย เราจะล็อกไม่ได้ แต่เนี้ยเราล็อกได้ กดล็อกปุ๊บ นะครับเห็นไหมฮะ ไปลองกันได้นะครับ รถเดิมๆทำไม่ได้นะครับ โอเคครับผม